นัตถิกัมมังสมะพลังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ ท่านผู้ฟังในโลกนี้ไม่มีใครที่จะหนีเวรกรรมพ้นทั้งกรรมเก่าและกรรมใหม่ ไม่ยกเว้นแม้แต่พระสงฆ์องค์เจ้าที่หวังจะบวชพระหนีโรคร้ายที่คุกคามสุขภาพ นั่นเป็นเพราะกรรมลงโทษที่เคยทำบาปเอาไว้ทั้งชาติก่อนและชาตินี้ เรื่องนี้พระภิกษุมานพพระคุณเจ้าวัย67ปี ซึ่งมีริ้วรอยของผิวหนังเหี่ยวย่นตามวัยของสังขาร ท่านได้เล่าให้ฟัง บอกว่าที่ท่านมีชีวิตยืนยาวอยู่มาได้ทุกวันนี้ อย่านึกคิดว่าเป็นบุญหรือว่ากุศลหากเป็นเพราะว่าตัวของท่านเองยังมีกรรมเก่า แล้วก็กรรมใหม่ที่ยังชดใช้ไม่หมดถึงต้องทนทุกข์ทรมานสังขาร และเชื่อว่าก่อนที่ตัวของท่านจะใกล้มรณภาพย่อมมีความเจ็บปวดจากโรคร้ายภายใน ที่หมอของโรงพยาบาลยังบอกว่ารักษาไม่หาย ก็เพราะโรคนี้ใครเป็นนี่ตายสถานเดียวต่อให้มียาดีมารักษาก็ไม่รอด ขอให้ปลงตกกับชีวิตท่านยังจำคำพูดของหมอคนนั้นได้ดี พร้อมกับเปิดเผยว่าก่อนที่ท่านจะมาบวชเป็นพระนั้นท่านก็ไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะได้มาบวชพระรับใช้พระพุทธศาสนา ตั้งแต่เป็นเด็กจนโตเป็นหนุ่มไม่เคยป่วยกระสอบกระแสมาก่อนเลย สุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ดีทำงานช่วยพ่อแม่มาตลอด จนกระทั่งได้แต่งงานกับคนในหมู่บ้านเดียวกันจนมีลูกด้วยกัน2 คน จากนั้นเป็นต้นมาร่างกายก็เริ่มผิดปกติ3 วันดี4 วันไข้ ไปหาหมอพระกับหมอคุณไสยให้รักษาตามความเชื่อของคนโบราณสมัยก่อน เพราะต่างคิดว่าอาจจะโดนผีเข้าเจ้าสิงหรือถูกของจากมนต์ดำเล่นงาน ทำพิธีกรรมทางไสยศาสตร์กับพ่อมดหมอผีในหมู่บ้านอาการเจ็บป่วยก็ไม่มีท่าทีว่าจะบรรเทาลง อาการกลับย่ำแย่ ลงกว่าแต่ก่อนนอนอ่อนเปลี้ยเพลียแรงร่างกายไม่มีเรี่ยวมีแรง แต่รู้หมดว่าใครพูดอะไรเวลาพูดก็พูดได้ปกติ แต่มันไม่มีแรงที่จะลุกเหินเดินไปไหนได้กลายเป็นภาระให้กับลูกเมียและก็ญาติพี่น้อง ก็เคยคิดเหมือนกันอยากจะฆ่าตัวตายให้มันรู้แล้วรู้รอดไปจะได้ไม่เป็นภาระให้คนอื่นรับผิดชอบ แต่ก็ได้แต่คิดเฉยๆเท่านั้นแต่จะขยับตัวไปมาเนี่ยมันรู้สึกปวดร้าวไปทั่วร่างกาย เวลากลางวันนะโรคมันก็เหมือนกับจะรู้ไม่ค่อยรบกวนคุกคามร่างกาย ตรงข้ามกับเวลากลางคืนมันมักจะอาละวาดออกมารบกวนสุขภาพ จนปั่นป่วนเจ็บระบมไปหมดถึงกับร้องครวญครางตลอดทั้งคืนไม่ได้หลับได้นอน ปล่อยทำให้ร่างกายทรุดโทรมย่ำแย่ลงข้าวปลาอาหารก็พอกินได้บ้างแต่ไม่มากนัก เมื่อรักษาแบบวิธีโบราณทางคุณไสยไม่ดีขึ้นเลย เมียกับญาติญาติก็นำส่งไปพบหมอที่โรงพยาบาลประจำจังหวัด แล้วส่งตัวเข้าตรวจเอ็กซเรย์เพื่อหาโรคร้ายนี้แล้วหมอก็พบว่า เป็นโรคมะเร็งอยู่ภายในร่างกายอันเป็นสาเหตุทำให้ต้องเจ็บปวดและร่างกายอ่อนแอ และมันเป็นขั้นสุดท้ายแล้วรักษาไปก็อย่าได้หวังว่าจะมีชีวิตรอด เพราะว่าโรคมะเร็งนี้ ใครเป็นระยะสุดท้ายนี่ตายสถานเดียว เหมือนที่ตัวท่านกำลังเผชิญหน้าอยู่ทุกวันนี้นะ ท่านบอกว่าได้ยินหมอพูดแล้วถึงกับนิ่งอึ้งกลัวตายขึ้นมากระทันหัน ทั้งที่เมื่อก่อนหน้านี้คิดอยากจะฆ่าตัวตายซะนี่ มันเป็นเรื่องแปลกเหมือนกันมีอะไรที่แก้ปัญหาตัวเองไม่ได้คิดอยากจะฆ่าตัวตายให้มันจบเรื่องจบราวไปเสีย แต่ครั้นพอรู้ว่าอนาคตในไม่ช้านี้ความตายกำลังจะมาหา ขอให้ทำใจไว้ทีนี้แหละเกิดบ้าไม่อยากจะตายซะแล้ว นี่แหละมนุษย์ ทุกชีวิตย่อมมีความเปลี่ยนแปลงได้ทุกเวลา หมอก็เพียงแต่สั่งยาระงับความเจ็บปวดมาให้กินไปพลางๆรอความตาย เพื่อจะได้ยืดชีวิตไปหน่อยนึง แต่ที่แน่ๆมันต้องตายในเวลาอันเร็วเร็วนี้แหละเพราะว่าโรคมะเร็งไม่เคยปราณีเมตตามนุษย์ผู้ใดเลย และไม่มียาชนิดใดทั้งยาแพทย์ปัจจุบันหรือยาสมุนไพรแบบโบราณ ที่จะขจัดโรคร้ายจากมะเร็งนี้ได้ยกเว้นอยู่อย่างเดียวก็คือดอกไม้จันทน์เท่านั้นที่จะสามารถกำจัดโรคมะเร็งทุกชนิดให้หายขาดได้ เมียกับญาติญาติปรึกษาหาทางออกให้นำตัวท่านกลับไปตายที่บ้านเกิดจะดีกว่าที่จะต้องมาตายที่โรงพยาบาล ซึ่งจะมีปัญหาตามมาภายหลัง เมื่อตกลงกันแล้วจึงได้นำตัวของพระคุณเจ้าก็พากลับบ้านไปรักษาตัวตามมีตามเกิดจะตายเมื่อไหร่ก็ช่าง เพราะถือว่าไม่มีใครหนีความตายพ้นไม่ว่าจะคนจนหรือคนรวยก็ย่อมหนีสิ่งนี้ไม่พ้นหลวงพี่มานพกล่าวว่ากินทั้งยาหลวงและยาหม้อสมุนไพร เพื่อประทังชีวิตให้มีอายุยืนยาวไปได้สักระยะ ส่วนระยะเนี่ยมันจะสั้นหรือยาวนี่ก็ไม่รู้ มีอยู่คืนหนึ่งนอนคิดถึงเรื่องกรรมที่ตัวท่าน มีสังขารย่ำแย่ถูกโรคร้ายคุกคาม คงจะเป็นเพราะกรรมเก่าและกรรมใหม่กรรมเก่านะไม่รู้ว่า ในอดีตชาติปางก่อนไปทำบาปอะไรไว้ก็ไม่รู้ ครั้นมาเกิดเป็นมนุษย์ในชาตินี้สร้างบาปสร้างกรรมกับสิ่งใดไว้บ้างก็อีกนั่นแหละ ก็ไม่รู้ว่าทำบาปอะไรไว้บ้างเอาเป็นว่ามีทั้งกรรมเก่าและกรรมใหม่ผสมโรงถาโถมเข้าใส่ จะหนีก็หนีไปไม่พ้นเมื่อเป็นเช่นนี้ก็ต้องก้มหน้ารับวิบากกรรมต่อไป เมื่อไม่มียาชนิดใดรักษาโรคร้ายนี้หายได้ก็ต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านก็ยกมือขึ้นเหนือระดับหน้าอกบนบานบอกกล่าวให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยให้โรคร้ายนี้บรรเทาลง ถ้าหายได้ยิ่งดีเราจะแก้บนโดยการบวชพระถวายให้ แม้จะบนบานบอกกล่าวต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยปัดเป่าโรคร้ายให้หาย สังขารน้องท่านก็ยังย่ำแย่นอนร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดทรมาน ก็นึกว่ายังไงยังไงคงจะตายเร็วๆนี้ เมื่อมาถึงตรงนี้ก็ถึงกับสลดหดหู่ใจ หมดอาลัยตายอยากกับชีวิตขึ้นมา ต่อว่าสวรรค์ลำเอียงไม่สงสารท่านบ้างเลยทำไมถึงต้องลงโทษให้พบกับโรคร้ายนี้อยู่ไปก็แสนจะทรมานก็ควรจะให้ตายไปซะเร็วๆจะได้หมดห่วงกับชีวิต เวลาผ่านไปเป็นเดือนจะตายก็ไม่ตาย นอนให้คนอื่นเป็นภาระอยู่อย่างนั้นแหละ โรคมันยังค่อยๆกำเริบคุกคามสุขภาพตลอดเวลา ถึงกับน้ำตาร่วงไหลออกมา แต่ไม่เคยให้ลูกเมียเห็นอาการร้องไห้ออกมากลัวลูกเมียเห็นแล้วจะท้อแท้ใจ ทุกครั้งที่เห็นหน้าลูกเมียและญาติญาติต้องทำเป็นแกล้งดีใจไม่แสดงอาการอ่อนแอให้ใครเห็นและมักจะได้ยินทุกคนพูดบอกว่าอาการดีขึ้นแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยตายยาก แต่ก้นบึ้งลึกๆแล้วโรคร้ายมากำเริบคุกคามเอาปวดมาก คนใจแข็งใจเด็ดเดี่ยวเท่านั้นถึงจะข่มความเจ็บปวดของโรคร้ายนี้ได้อย่างตัวของท่านเป็นต้น ทุกคืนก่อนที่จะนอนจะยกมือไหว้บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ปัดเป่าความเจ็บปวดนี้ให้บรรเทาลง ยิ่งถ้าหายเป็นปกติดีแล้วเมื่ออาการดีขึ้นจะอุทิศตนให้กับพระศาสนาไปตลอดชีวิต ซึ่งสิ่งนี้เป็นความหวังเล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่สิ้นหวังอย่างท่านณเวลานั้น ถึงท่านจะมีเวรกรรมติดตัวอยู่ หากลึกๆแล้วยังมีบุญบารมีค้ำชูจุนเจืออุปถัมภ์อยู่ไม่มากก็น้อย หลังจากที่ท่านได้อธิษฐานให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บันดาลให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บที่คุกคามสุขภาพ ก็เริ่มที่จะเป็นจริงความหวังเริ่มมองเห็น อาการเจ็บปวดจากโรคร้ายค่อยๆบรรเทาลงทั้งที่ยาเนี่ยกินบ้างไม่ได้กินบ้าง ท่ามกลางความปิติยินดีของลูกเมียและญาติพี่น้อง ผู้เผชิญหน้ากับเวรกรรมจากโรคร้ายมะเร็งที่คุกคามสุขภาพมาหลายปี มีอาการดีวันดีคืน ความเจ็บปวดที่ได้รับจากความทุกข์ทรมานนั้นก็ค่อยๆบรรเทาลงตามลำดับ จนสามารถช่วยเหลือตัวเองได้สามารถจะลุกเดินไปไหนมาไหนได้ แม้ว่าจะไม่คล่องแคล่วว่องไวเหมือนกับเมื่อก่อนก็ตาม แต่ก็ยังดีที่กลับมามีชีวิตคล้ายๆเหมือนเมื่อก่อนได้ระดับหนึ่ง ได้กำลังใจจากลูกเมียและญาติกับเพื่อนบ้านก็ทำให้อาการป่วยดีมากขึ้นเกือบเป็นปกติ หลังเวลาล่วงเลยมาเกือบปี แต่ก็ใช่ว่าโรคร้ายมันจะหยุดคุกคามสุขภาพท่านมันเพียงแต่พักรบเท่านั้น ซึ่งไม่รู้ว่าเมื่อไหร่พวกมันจะกลับมารุมเล่นงานสุขภาพอีกก็ต้องทำใจเตรียมเอาไว้ทุกเวลา มันเหมือนกับเวรกรรมนี่แหละเดี๋ยวผลุบเดี๋ยวโผล่ตามดวงชะตาชีวิตขาขึ้นขาลง เมื่อเห็นว่าอาการป่วยหายดีแล้วท่านก็เรียกลูกเมียมาบอกว่าจะขอบวชพระ เพราะได้อธิษฐานเอาไว้หากหายป่วยแล้วจะบวชพระแก้บนไปตลอดชีวิต เพื่อเป็นการไถ่บาปเก่าแล้วก็กรรมใหม่ให้กับชีวิตซึ่งลูกเมียกับญาติก็ไม่มีใครคัดค้าน ก็เลยปล่อยให้ท่านเป็นผู้ตัดสินใจเองจากนั้นท่านก็เลยได้บวชเป็นพระมาจนตราบทุกวันนี้พระคุณเจ้ามานพได้ปรารภว่าเรื่องของเวรกรรมและกรรมเก่ากับกรรมใหม่นั้นผู้ใดจะเชื่อหรือไม่นั้นท่านไม่กล่าวถึง แต่สำหรับตัวของท่านผู้อยู่ในร่มผ้ากาสาวพัสครองผ้าเหลืองเป็นศิษย์ของพระพุทธเจ้าเนี่ยมีความเชื่อในเรื่องกฎแห่งกรรม เพราะท่านได้ผ่านได้ประสบเคราะห์กรรมทั้งกรรมเก่าและกรรมใหม่มาแล้วเกือบเอาชีวิตไม่รอด ยังดีที่มีบุญบารมีเก่าอุ้มชูเป็นเกราะคุ้มครองอยู่บ้างถึงได้รอดพ้นจากความตายมาได้อย่างหวุดหวิด ถึงขนาดมีพญามัจจุราชส่งยมทูตมาเตรียมรอรับเอาดวงวิญญาณของท่านไปยังขุมนรก คนที่ไม่เคยเจอเรื่องดังกล่าวนี้คงจะไม่เชื่อหากเมื่อได้เผชิญหน้าเจอด้วยตัวเองแล้วนั่นแหละ ถึงจะเชื่อว่ากรรมเก่าและกรรมใหม่นะมีจริง ทุกวันนี้ท่านยังได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว พร้อมกับเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยไม่ได้เคยขาดเพราะว่าสิ่งนี้ทำให้ท่านมีอายุยืนยาวมาได้ อย่าคิดว่าเป็นเรื่องเหลวไหลไร้สาระเรื่องอย่างนี้ล้วนแต่มีจริงท่านเชื่อเต็มหัวใจถึงได้ตัดสินใจอุทิศตนบวชพระรับใช้พระศาสนา ซึ่งก็ทำให้โรคร้ายที่คุกคามสุขภาพมาตลอดนั้นค่อยๆบรรเทาลง แม้จะไม่หายขาดก็ตามอย่างน้อยๆมันก็ต่ออายุให้ดูโลกไปอีกระยะหนึ่ง แต่ว่าใช่ว่าท่านบวชพระแล้วจะหมดเวรหมดกรรมไปได้ ทั้งกรรมเก่าและกรรมใหม่ก็ยังคงอยู่กับท่านเหมือนเงาตามตัวไปตลอดชีวิต ถ้าคิดว่าบวชพระแล้วกรรมเก่าและกรรมใหม่จะหมดไปนั้น ป่านนี้มีคนมาบวชพระกันเต็มบ้านเต็มเมืองกันไปหมดแล้ว ครับเรื่องของกรรมเก่าและกรรมใหม่นั้น ล้วนแต่เป็นสัจธรรมอันแท้จริงไม่มีผู้ใดที่หนีพ้น แต่สิ่งที่จะคุ้มครองเป็นเกราะให้ท่านมีอายุยืนยาวนานนั่นก็คือ ทำบุญสร้างกุศลและจงทำแต่ความดีครับ คุณประกาศเล่าย้อนไปในวันเก่าๆที่แกยังทำมาหากินอยู่ที่สุโขทัย ตอนนั้นยังยากจนมากลูก2 คนเมีย1 คนช่วยกันทำกิน หารับจ้างเข้าไปวันๆด้วยความที่ไม่มีทุนรอนไม่มีสมบัติพัสถานติดตัว ญาติก็พึ่งพาอาศัยอะไรไม่ได้ อีกทั้งเพื่อนฝูงก็ไปแตะต้องไม่ได้ถ้าไปแตะเข้าก็จะป่นเป็นผุยผง เพราะว่ามันจนกรอบกันไปทางนั้นแหละ คุณประกาศเรียกยุคของแกว่ายุคก่อกรรมทำเข็น เพราะอะไรเพราะว่าหากินอยู่กับการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต คนเรามันจนปัญญาเข้าก็ต้องเอาละทำไงได้ลูกจะอดตายเมียจะไม่มีจะกิน ตัวเองก็ไม่มีจะรับประทานมันก็ต้องเอา เฒ่าแก่คนหนึ่งเขาค้าปลาเขาอยากจะได้คนไปทำงานให้ เขาจะจ่ายเงินให้เป็นรายวันสมัยนั้นเงินไม่มากหรอกแต่ว่าซื้อของได้เยอะ คุณประกาศก็บอกว่าจะไปส่วนเมียให้ดูแลลูก คุณประกาศก็เลยกลายเป็นคนขายปลาสดส่งปลาสดค้าปลาสด ปลาเป็นๆปลาหลายชนิดต้องผ่านมือแกแล้วแกก็ยังเป็นคนที่ทุบหัวปลาตัดหัวผ่าท้องหั่นเป็นชิ้นๆ ใส่ถุงส่งให้คนซื้อเอาไปต้มยำทำแกงกัน ก็รู้นั่นแหละว่าการทำอย่างนั้นมันก่อบาป แต่ว่าจะทำยังไงได้ก็อย่างที่บอกไว้แล้ว แกค้าขายปลาอยู่กับเฒ่าแก่นานถึง3 ปี กว่าจะคิดได้ว่ารู้หมดแล้วว่าไอ้ธุรกิจแบบเนี้ยมันทำกันยังไงก็เลยปลีกตัวออกมาจากเฒ่าแก่ ไม่อยู่ในเงาใครแล้วจะยืนด้วยลำแข้งของตนเอง แต่มันไม่ง่ายอย่างที่คิดหรอกนะครับเพราะว่าคนอย่างเฒ่าแก่เขาค้าขายอยู่ เขาก็ย่อมจะไม่ค่อยพอใจนักที่จะมีคนซึ่งเคยเป็น ลูกน้องของเขาเห่อเหิมทะเยอทะยานมาแข่งบารมี คุณประกาศก็เลยต้องหอบลูกเมียหนีเข้าไปอยู่ในกรุงเทพเพราะว่าเฒ่าแก่จะยิงหัวเอา เขาไม่ทำเองหรอกเขามีมือมีตีนของเขาที่สั่งออกไปแล้วพวกนั้นก็จะพยักหน้าครับครับครับแล้วก็ออกปฏิบัติการ คุณประกาศเข้ากรุงเทพเคว้งคว้างอยู่พักหนึ่งทำงานเท่าที่มีจะให้ เสร็จแล้วก็หางานใหม่ที่มันดีๆจะได้หาเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียได้ ระหว่างนั้นเงินเก่าที่มีอยู่ก็ร่อยหรอไปอย่างรวดเร็วเงินนี่มันหายากแต่ใช้ง่ายบรรลัยเลย แกได้ทำงานที่ร้านขายอาหารสัตว์ต้องแบกต้องยกเป็นคนงานก็เอาทำไปก่อนแล้วคิดว่าคงจะได้งานที่ดีกว่านี้ ช่วงนั้นก็ไปเจออาเสี่ยคนหนึ่งเขาอยากจะได้คุณประกาศไปอยู่กับเขา เพราะเขาบอกว่า คุณประกาศนี้ท่าทางไว้ใจได้ มันคงจะเกี่ยวกับที่แกเคยช่วยเขาเอาเงินที่โดนกระชากกระเป๋าเงินไปกลับคืนมาให้เขาได้ เรื่องมันเป็นอย่างนี้บ่ายวันนั้นน่ะเสี่ยเข้ามาที่ร้านขายอาหารสัตว์ เขากับเฒ่าแก่ร้านน่ะเป็นเพื่อนกันเขาควักกระเป๋าเงินออกมาใบโตอัดแน่นด้วยแบงค์ เขาจะควักนามบัตรใครก็ไม่รู้ให้เฒ่าแก่จดเบอร์โทรศัพท์ก็คงจะในกลุ่มเพื่อนคนรวยของเขานั่นแหละ ทีนี้ในระหว่างนั้นเองก็มีไอ้หัวขโมยมันเดินผ่านมาพอดี มันคว้ากระเป๋าเงินหมับวิ่งแนบเลยนะ ทีนี้คุณประกาศกำลังยกของอยู่ พอเห็นก็ทิ้งของไล่ตามมันไปอย่างเร็วจีเลย ไอ้เรื่องวิ่งเนี่ย คุณประกาศเก่งอยู่แล้วเพราะอยู่บ้านนอกไปไหนอยากเร็วก็วิ่งเอา เด็กๆก็วิ่งเก่งชนะเพื่อนทุกทีอยู่แล้วก็ไล่ตามมันไปมันก็วิ่งหนีมันก็วิ่งเร็ว แต่ปรากฏว่าคุณประกาศเร็วกว่าทันมัน ไม่พูดอะไรหรอกวิ่งเข้าไปแล้วเตะขามันเสียหลักล้มคว่ำถลายไปบนพื้น กระโดดคร่อมกระชากกระเป๋าเงินมันสะบัดคุณประกาศกระเด็นออกมาแต่ว่ากระเป๋าเงินมาอยู่ในมือแกแล้ว ส่วนมันก็ใส่ตีนหมาโกยแนบหนีไปเลย คุณประกาศไม่อยากตามมาเพราะได้กระเป๋านั้นมาแล้วก็เอาไปคืนเสี่ย เสี่ยดีใจตบหลังตบไหล่ใหญ่ควักให้ 2,000 บอกเอาไปกินขนม เมียดีใจใหญ่แล้วก็ภูมิใจในตัวผัวด้วยที่สามารถพิชิตไอ้หัวขโมยนั้นได้ คราวหลังเสี่ยมาแวะที่ร้านทีไรก็มักจะคุยกับคุณประกาศเป็นอย่างดีซื้อของมาฝากด้วย แกก็เอาไปให้ลูกเมียกินกัน รู้จักเขาเราเกือบปีเขาไม่เคยพูดหยิ่งโยโสโอหังเหมือนกับพวกมีเงินทั่วๆไป ดูเขาก็คงจะเคยยากจนมาก่อน คุณประกาศก็เลยพูดกับเขาว่าเสี่ยครับถ้าจะให้ผมไปอยู่ด้วยนะผมมีลูก2 คนกำลังเรียนหนังสืออยู่นะแล้วก็เมียอีกคนนึง เขาก็บอกว่าเรื่องนั้นไม่มีปัญหา เขาจะเอาไปเฝ้าสวนให้เขา เขามีสวนอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีมันออกจะลำบากอยู่สักหน่อย ทางโน้นน่ะที่เขาไปซื้อที่ทำสวน ไอ้ความเจริญมันยังน้อย แล้วมันเป็นที่ต้องขึ้นบนเขาด้วยที่สูงเรื่องน้ำเรื่องไฟฟ้าต้องอดทนไปก่อน คุณประกาศก็หารือกับเมียเมียบอกว่าลำบากก็ทนได้แต่ว่าลูกต้องไปเรียนหนังสือนี่จะทำยังไงนั่นสิจะทำยังไงกันนะ ก็คุยกับเสี่ยในเรื่องนี้เขาก็เห็นใจแล้วก็บอกว่าไม่เป็นไรแล้วถามว่าเคยทำงานอะไรมาบ้าง ก็บอกว่าเคยขายปลา เขาก็ถามว่าปลาสวยงามมาเหรอ ไม่ใช่ครับปลาที่เอาไปกินนะครับปลาสดเหรอครับ ปลาช่อนปลาดุกผมขายฮะ ผมทำให้คนซื้อด้วยก่อนโน้นอยู่สุโขทัย ตอนหลังผมจะลงทุนเองเท่าแก่เขาไม่ชอบใจเขาจะยิงหัวผมผมก็เลยต้องเผ่นหนีมาครับอ้าวนึกว่าค้าขายของตัวเองผมไม่มีเงินหรอกครับ แล้วอยากจะทำอีกไหมล่ะ มันไม่มีทุนเนี่ยครับเสี่ยเดี๋ยวจะลงทุนให้เอาเปล่า จริงเหรอครับ เอาไหมล่ะเดี๋ยวไปคุยกับเมียก่อนเนี่ยไม่ต้องคุยแล้วครับตกลงเลย แล้วงานที่ร้านนี่ล่ะ ผมต้องบอกเท่าแก่ก่อนไม่รู้เท่าแก่จะหาคนมาทำแทนผมได้เร็วหรือช้าถ้าเท่าแก่หาคนไม่ได้ผมก็คงยังไปไม่ได้แล้วครับ เสี่ยครับแล้วเสี่ยเป็นคนลงทุนเงินใช่ไหมครับแล้วผมก็ทำงานให้เสี่ยใช่ไหมครับเขาส่ายหน้า ไม่ใช่ นายก็ทำของนายไปเลยนายเป็นเจ้าของร้านเองเลย มันเป็นของนายนะเพียงแต่ว่าฉันเนี่ยออกเงินให้นายก่อนลงทุนให้ก่อนนะแล้วพอมีเงินก็ค่อยเอามาใช้คืน แม่นึกไม่ถึงนะครับว่าจะมีคนใจดีอย่างนี้ด้วย ไปคุยกับเฒ่าแก่เขาซะก่อนนะแล้วเขาว่ายังไงก็ค่อยคุยกันอีกที คุณประกาศก็ไปคุยกับเฒ่าแก่ร้านอาหารสัตว์เขาก็เห็นใจ แต่เขาก็อยากจะได้ให้คุณประกาศทำงานให้ต่อไป แกก็อยากทำงานให้เขาแต่ว่าอีกใจก็อยากจะทำงานของตัวเองเพราะว่ามันเป็นโอกาสทองแล้ว ก็เลยต้องลงทุนอ้อนวอนเฒ่าแก่ขอให้ได้ออกไปเป็นพ่อค้าปลา เฒ่าแก่ก็ต่อว่าเพื่อนที่มาชี้ช่องให้ ทำให้เขาต้องเสียคนงานไปแต่เขาพูดกันเล่นๆไม่ได้โกรธเคืองกัน ต่อมาเฒ่าแก่ก็รับ คนใหม่มาฝึกงาน ก็ให้คุณประกาศช่วยสอนพอคนมา ใหม่นี่ทำได้แล้ว ก็ออกไปเป็นพ่อค้าปลาสด ได้ร้านที่ตลาดแห่งหนึ่งอยู่ในบ้านหมู่บ้านจัดสรรใหญ่ หมู่บ้านนี้เที่ยวเสาะหาเอาเองจนกระทั่งเจอแหล่งทำมาหากินอยู่ย่านรังสิตคนอยู่อาศัยเยอะน่าจะขายดี ก็ดีจริงอะแหละ ขายคนเดียวแทบจะไม่ทันในช่วงเช้าพวกแม่บ้านมาซื้อปลากันอีกทั้งพวกแม่ค้าแกงเขาก็จะสั่งเอาไว้ให้เอาไปส่ง ส่วนเมียส่งลูกไปโรงเรียนแล้วก็มาช่วยกัน ค้าขายได้ไม่นานก็ได้เงินก้อนที่เสี่ยลงทุนให้ใช้คืนเสี่ยไป เวลาเสี่ยมานี่แกก็คัดปลาช่อนตัวโตๆสดๆทำให้เสี่ยเอาไปแกงกิน เขาชอบกินพุงปลาช่อน แกก็ให้เขาไป เขาบอกว่าเอาไปต้มยำอร่อยอย่าบอกใครเลย อย่างว่าละเขาดีกับแกแกก็ต้องดีกับเขา คุณประกาศขายปลาอยู่ที่หมู่บ้านใครๆก็รู้จักพ่อค้าปลาที่ชื่อเล็กชื่อเล่นๆของประกาศชื่อนายเล็ก เพราะว่าตัวแกเล็กๆและพ่อแม่ตั้งชื่อนี้ให้ก็ใช้มาไม่เคยเปลี่ยนเป็นอื่น แกก็ลืมตาอ้าปากได้ก็เพราะอาชีพนี้แล้วก็ซื่อสัตย์ต่อลูกค้าด้วย อย่าเอาของไม่ดีมาขายให้เขาไม่ว่าใครซื้อปลาก็อยากจะได้ปลาสดๆนั่นแหละอย่าเอาปลาที่มันส่งกลิ่นเน่ามาขาย ปลาตัวไหนรู้สึกว่ามันจะไม่เข้าท่าเข้าทีก็ทำปลาใส่เกลือไปเลยเอาไว้ขายเป็นปลาเค็มก็ไม่มีใครว่าอะไร มันน่าจะ4 หรือ 5 ปีที่แกขายปลาอยู่อย่างมุ่งมั่นไม่เคยมีอะไรให้ต้องเก็บมาคิด แต่แล้วคืนหนึ่งเมียก็ฝันว่าปลาตัวหนึ่งเป็นปลาช่อน มาบอกว่าให้เลิกค้าขายปลาเสียหยุดได้แล้วพอจะมีเงินทองบ้างแล้วควรจะไปทำอาชีพอื่นที่มันไม่ต้องฆ่าสัตว์ตัดชีวิตคนอื่น เมียเล่าให้ฟังเอ๊ะฝันไปได้ยังไงเนี่ยแปลกๆอยู่นะปลามาบอก พอสัก3 วันก็ฝันอีกปลามาบอกให้เลิกขายปลา ต่อมาอีก2 คืนฝันอีกแล้วเอ๊ะยังไงกันนี่ ก็เลยโทรศัพท์ไปเล่าให้เสี่ยฟังขอความเห็นจากเขา เขาก็ตอบว่า น่าคิด ฝันคืนเดียวไม่เท่าไหร่แต่นี่ฝันถึง3 ครั้ง3 คืนแล้ว มันน่าจะต้องมีอะไรสักอย่าง ก็บอกให้คุณประกาศคิดดูให้ดีๆตัดสินใจดีๆพอดีคุณประกาศเล่าให้แม่ค้าผักฟังแกเป็นยายแก่ๆที่เก็บผักจากสวนเอามานั่งขาย แกบอกว่ายายเชื่อเรื่องเนี้ยที่มาบอกนั่นน่ะรู้ไหมใคร คุณประกาศก็บอกไม่รู้นั่นแหละเจ้ากรรมนายเวรเขามาเตือน คือแรกๆที่มาขายนั่นยังตั้งหลักไม่ได้ แต่ว่าตอนนี้พอลืมตาอาปากได้แล้วเขาก็มาเตือนให้เปลี่ยนไปทำอย่างอื่นเสีย เพราะว่าได้ทำบาปมามากแล้วนี่พูดตรงๆเลยนะ คุณประกาศได้ฟังแล้วก็อึ้งเหมือนกันก็เสียดายมากถ้าเลิกก็เท่ากับทิ้งเงินไปวันละหลายบาททีเดียว แต่เมียน่ะกลัวแล้วกลัวว่าจะเป็นอะไรไปแล้วกลัวว่าลูกอาจจะต้องพลอยชดใช้กรรมไปด้วย พูดว่าถ้าหากว่าแกรักลูกก็ควรจะหาอาชีพใหม่ เขามาเตือนแล้วก็ควรจะฟังเขาบ้าง ก็เลยตัดสินใจอยู่เกือบเดือนคิดเรื่องนี้ทุกวันมองหาอาชีพใหม่ว่าจะทำอะไรคุยกับเขาไปทั่วว่าจะขายอะไรดี พอดีว่าไปเจอลุงคนหนึ่งแกบอกให้เลิกเลยแล้วก็มาขายปาท่องโก๋อุ้ยผมทำไม่เป็นนะลุงแกบอกแกจะสอนให้ แกขายปาท่องโก๋มาก่อนแกแล้วทำไม่ไหวก็เลยเลิก ตอนเนี้ยคุณประกาศมีอาชีพขายปาท่องโก๋แล้วครับ แกก็หวั่นใจเหลือเกินว่าเวรกรรมที่ทำเอาไว้ช่วงเป็นพ่อค้าปลาจากสุโขทัยจนมาที่รังสิตนี่มันมากเหลือเกิน ที่บั่นชีวิตคนอื่นไปมันจะตามมาสนองหรือเปล่าไม่รู้ว่าวันไหนด้วยนะครับ